เปิดโชว์สุดอลังการด้วยทีมเชิดสิงโตเพื่อเรียกความปังในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ โดยเวทีการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่พลาดที่จะมีการจัดกิจกรรมรอบพิเศษ In the Mood for Qipao ที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยให้เหล่าสาวงามทั้ง ยี่สิบสาม คนได้มาปรากฏตัวในชุดกี่เพ้าหลากสีสันสุดงดงาม ให้ได้ยลโฉมกันนะครับในธีม In the Mood for Qipao เพื่อชิงรางวัลพิเศษ ซึ่งการประกวดในครั้งนี้เนยพิมยาดาไม่ได้เข้าร่วมงานครับ เนื่องจากมีอาการป่วย นอกจากการประกวดของเหล่าสาวงามทั้ง ยี่สิบสาม คนแล้ว ก็ยังมีโชว์การแสดงพิเศษจาก Miss Tiffany อีกด้วยครับ สำหรับผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัล In the Mood for Qipao ได้แก่ รองชนะเลิศอันดับที่ สอง เอ็ม ที ยี่สิบสาม ฮันนี่ พรณพัฒน์ รองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง เอ็ม ที สิบหก นิต้า มานิตา และรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เอ็ม ที เจ็ด อาย ปุญชรัตน์ครับ
ค่ะดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นรางวัลแรกรางวัลพิเศษที่ที่เพิ่งได้รับ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจแทนชาวระนองด้วยค่ะ เพราะว่าจากที่เห็นมงกุฎรูปฟีนิกซ์เนี่ยก็คือทำจากดิ้นของคนระนองทำโดยชมรมแม่บ้านตำรวจของระนองคือพอเขาทราบว่ามีการประกวดชุดกี่เพ้าเขาก็รีบไปทำเลยค่ะ ก็ดีใจที่ที่ได้รับรางวัลแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นชุดที่เอ่ออายมองว่าอยากจะสื่อถึงความเป็นความเป็นคนจีนนะคะ แล้วก็อยากให้มีความสูงส่ง แล้วก็หงส์เนี่ยก็คือเหมือนกับคำว่ากำเนิดใหม่ คือกลายเป็นนกฟีนิกซ์การกำเนิดใหม่ของนกฟีนิกซ์ก็จะเหมือนเวทีนางสาวไทยนี่เองค่ะ
อาจจะเห็นต้าในลุคแบบเรียบร้อย หรือว่าลุคเท่ๆมาเยอะนะคะ รอบนี้พอรู้ว่ามีงานกี่เพ้าก็มาในลุคแซบนิดหนึ่งแซบจากต่างจากวันอื่นๆค่ะ ก็มาแบบลุคแซบๆก็มีการเดินที่มี inner ต่างออกไป ก็หวังกรรมการคงเห็นค่ะ แล้วก็คงแบบเออมันเข้าถึงอารมณ์เนาะคอนเซ็ปต์ก็คืออยากให้เห็นว่าความคลาสสิกของชุดกี่เพ้าอะค่ะมันเป็นยังไง แล้วก็ดอกไม้ก็เป็นดอกโบตั๋นเนาะแบบช่วงเทศกาลตรุษจีนเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียบๆง่าย ๆ ไม่ได้ไม่อยากให้โฟกัสอยากให้โฟกัสเราด้วยแล้วก็โฟกัสที่ชุดแบบน้อยๆแต่เครื่องหัวเขาก็อลังการเนาะจริงๆอะตอนแรกแอบกลัวมาก พอข้างบนแต่ละคนเปิดกล่องมาคนนี้มีเครื่องหัวสามอันสี่อันแบบเอาแล้ว
ใช่ ใช
เอาแล้วเราจะเอาอะไรเข้าสู้
่ คือ จริง
เราก็ต้องเอา inner เราเข้าสู้
อืม
อ๋อลูกครึ่งใส่กี่เพ้าก็ไม่นะคะต้ามองว่าวัฒนธรรมจีนหรือว่าวัฒนธรรมอื่นๆนะถ้าเกิดสามารถเราสามารถนำมาปรับใส่ได้ ถ้าเกิดเรามีข้อจำกัดว่าเออต้องหน้าจีนเท่านั้นถึงจะใส่ชุดจีนได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้วัฒนธรรมเนี่ยมันไม่ถูกเผยแพร่ออกไป
Proud to wear ค่ะนั่นก็คือชุดกี่เพ้าที่ทำจากผ้าไหมยกสุรินทร์ค่ะ เป็นตัดใหม่ค่ะเหมาะสมกับในยุคสมัยนี้นะคะ เราก็อยากจะให้มีความ twist ก็คือไทยจีนก็คือได้ใช้ผ้าไหมยกสุรินทร์ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ prop ที่หนูถืออยู่ณตอนนี้ก็คือ ถังเงินถังทองค่ะ ก็อยากจะอวยพรให้ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวย แล้วก็ใครที่ทำการค้านะคะ ขอให้ได้กำไรรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ
ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบ Preliminary Preliminary Competition วันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา และรอบตัดสิน Final Competition วันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา ชมสดพร้อมกันทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับ
ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้า และ หก กุมภาพันธ์นี้ทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่